สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Special Episode หนึ่ง นะครับผมใน ARK Special ก็คือพูดง่ายๆก็เป็นตอนพิเศษนะครับ เป็นตอนพิเศษแบบสั้นๆนั่นเองนะครับ ก็สำหรับ part นี้ episode ที่หนึ่งนี้นะครับ ในวันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับ ก็มีอยู่สามเรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งคือชอบเมาส์ชอบอัปเดตข่าว ก็เรื่องแรกก็คือนะครับมีหลายคนถามกันเข้ามามากมายนะครับบอกว่าวิธีการวิธีการทำ Gasoline นะครับก็เห็นว่าติดปัญหากันนะครับว่า Gasoline เนี่ยหาจากไหนหรือ craft ยังไงวันนี้จะมาชี้แจงแถลงไขกันนะครับจริงๆแล้วผมก็เคยบอกเอาไว้ใน part ก่อนๆหน้านั้นแล้วนะครับแต่ก็อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้จะมา craft ให้ดูกันอีกครั้งนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมี อ่านี่ครับเดี๋ยวนะอ๋ออ๋ออยู่นี่ ปะ โอเค อ่า จอดชื่อ landing วุมอยู่ตรงนี้นะ โอเคครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ เจ้านี่ครับ เตาปฏิกรณ์ เตาปฏิกรณ์ ARK อ่าสองก็คือ อย่างที่สองเลยครับ ก็ต้องมีน้ำมัน นี่ครับ เป็นแบบก้อนๆอย่างนี้เลยนะ เป็นก้อน แล้วก็อย่างที่สามก็ต้องมีไฮหรือว่าหนังนั่นเองนะครับ โอเค อ่า เมื่อเรามีสองอย่างนี้แล้วนะครับ ก็นำสองอย่างนี้นำมาเข้าเตาปฏิกรณ์ ARK ได้เลย มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมเอาหนาวเว้ย โอ้ยหนาว โอเค แล้วก็อย่าลืมครับสิ่งสำคัญก็คือเอาไม้เข้ามาใส่ด้วยเพื่อเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็กดที่ Light Fire ตรงนี้เลยฟูแล้วก็ให้เรารอสักพักนะครับ ให้เรารอสักพักก็ไปทำอะไรรอก็ได้หาขนมกินรอก็ได้นะครับ หรือจะมาฟาร์มรอก็ได้ อ่าฟึบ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 อืมอืมอืมฟูฟูฟู โอเคครับ เมื่อเวลาผ่านไปเราก็มาดูซิว่าถึงไหนแล้ว นี่ครับผมมันจะออกมาเป็น Gasoline แบบเป็นถังๆนี้มาเลย <laughs> ไม่รู้มันมาได้ยังไงนะครับถังออกมาเป็นถังสีแดงแบบนี้เลย ก็ Gasoline ถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับ เอาไว้สำหรับใส่เครื่องจักรนะครับ เช่นแบบนี้ fabricator เอ่อเป็นเหมือนเครื่องเครื่องตัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเครื่องตัดโลหะ เครื่องสร้างโลหะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็มันจำเป็นต้องใช้พลังงานนะครับ ก็คือ Gasoline นั่นเอง เอามาใส่ที่เครื่องปั๊บ แล้วก็เปิดได้เลย แล้วเครื่องก็จะทำงานนะครับ ชึบ อ่า ก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการทำ Gasoline แบบนะครับ แบบง่ายๆ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ติดปัญหาในการหา Gasoline ในการ craft Gasoline นะครับ ว่าไม่รู้ทำยังไง โอเค แล้วก็เรื่องต่อไป โอเคสำหรับเรื่องที่สองก็คือ โอ้ย โอเคครับ เรื่องที่สองก็คือเอ้ย ลง โอเค เรื่อง ขอเออโอ้โอ้อะไรอือมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนจากไหนอย่าอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย One hit kill ไปซะ ตกใจหมด อืมโน้ตตรงนี้ปลอดภัยแล้วสิ อืม เรื่องที่สองก็คือเรื่อง crosshair หรือเป้านั่นเองนะครับ เป้าเล็งนั่นเอง ก็คือถามกันมาว่าทำไมบางคนมีเป้าทำไมบางคนไม่มีเป้า เอ้ยทำไมผมเล่นแล้วมันไม่มีอ่ะ เอ้ยแต่ทำไมอีกคนนึงเขาเล่นแล้วเขามีอ่ะ เออทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างงู้นนะครับ ก็จะมาบอกว่าไอ้ crosshair หรือเป้าเนี่ย มันสามารถที่จะปรับ setting ได้เองนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ สังเกตว่ามันจะมีให้ติ๊กเยอะๆใช่ไหม ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ มันจะมีให้ปรับ setting เยอะๆ ให้เราลองมองหาคำที่ว่า enable crosshair ดูนะครับ อ่า ตรงนั้นแหละ ถ้าเราติ๊กเป็น enable มันก็จะเป็นการเปิด crosshair ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้ติ๊กไว้ มันก็จะกลายเป็น disable ไป ก็คือมันก็จะไม่แสดงผลขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเป้าสีฟ้าแบบนี้ มันก็จะไม่ขึ้นขึ้นมา ก็ตรงนี้แหละครับที่บางคนมีทำไมบางคนไม่มี ก็คือไม่ได้ติ๊กเปิดปิดไว้นั่นเอง โอเค อ่า อันนี้พูดถึงโหมด single player นะครับ ที่ทุกคนสามารถที่จะ setting server ของตัวเองได้ หรือการที่จะเป็น host แล้วก็สามารถที่จะ setting ตรงนี้ได้เองนะครับในการเปิดปิดเป้าที่ว่าเมื่อกี้ แต่สำหรับคนที่ไปเล่น multiplayer นะครับ หรือว่าเล่นออนไลน์ ในส่วนตรงนี้นะครับ Crosshair จะมีหรือไม่มีเนี่ย ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ ที่เราเข้าไปเล่นน่ะเขา setting ไว้ว่ายังไง ในส่วนตรงนี้ในส่วน multiplayer ออนไลน์ตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับแอดมินของเซิร์ฟนั้นๆนะครับ ว่าเขา setting มายังไง นั่นเอง อ่ากลับมาตรงถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะครับผมจะพูดอีกครั้งนะครับ ถ้าใครเป็นเป็น host หรือว่าเล่น single player เองนะครับ ถ้าใครได้กดสร้างห้องเองนะครับ มันจะมี setting ก่อนสร้างใช่ไหมก่อนจะ create อ่าเกมขึ้นมาอ่าเริ่มแรกเลยเข้าไปที่ host slash local นะครับ ให้มองตรงที่มันจะติ๊กเยอะๆใช่ไหมมี setting ติ๊กเยอะๆ ก็คือให้มองหาคำว่า enable crosshair ก็ติ๊กเข้าไปเลยสำหรับใครที่อยาก enable อยากเปิดเป้าแบบนี้นะครับสำหรับใครที่อยาก disable แบบอยากเล่นแบบอ่า challenge challenge แบบไม่ต้องมีเป้าเดี๋ยวจะเล็งเองอ่าอืมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องติ๊กมันนะครับ ก็คือจะเป็นการ disable ไป โอเคสำหรับเรื่องที่ สาม เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่อง torch หรือคบเพลิงนั่นเอง อ่าก็อย่างที่หลายๆคนนะครับ ทราบกันดีว่าเกมนี้เนี่ยเวลามันมืดเนี่ยมันจะมืดมิดสนิทจิตจิตใจตุ้ยเวลามันมืดมิดเนี่ยมันจะมิดจริงๆนะครับ มันจะมืดมืดแบบจริงจังเลยอ่ะก็ดูนะครับ ถ้าผมเอารถคบเพลิงลงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อือหือแทบจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย นอกจากแสงจันทร์แสงดวงดาว อ่า นั่นแหละครับ ก็อาจจะมีคนสังเกตนะครับว่าเวลาทำไมผมออกมาฟาร์มข้างนอกเวลาตอนกลางคืนเนี่ยหรือว่าออกไปจับไดโนเสาร์ตอนกลางคืนเนี่ยและในระหว่างมันมืดพอดีใช่ไหมก็จะเห็นผมขว้างคบเพลิงใช่ไหมก็ถามกันมาว่าขว้างคบเพลิงออกไปยังไง อ่า ก็คือง่ายๆครับด้วยการกดคบเพลิงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็กดคลิกขวาปั๊บ มันก็จะโยนไป อืม แบบนี้ โอเค ก็ถ้าถาม ก็ถามว่าขว้างออกไปทำไมนะครับ ก็คืออย่างเราจะเดินออกมาฟาร์มมันมืดตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ถ้าเราถือคบเพลิงใช่ไหมครับ มันจะไม่สามารถถืออาวุธอย่างอื่นได้เนี่ยครับ พอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นปุ๊บ มันก็จะลดคบเพลิงลง เก็บไว้ในกระเป๋ามั้ง <laughs> หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราหยิบขวานมาตีไม่ได้อะใช่ไหมเราเลยจำเป็นต้องทำแบบนี้ครับ ก็คือขว้างคบเพลิงออกไปก่อนปั๊บแบบนี้ แล้วก็เอาเอา pickaxe หรือขวานเนี่ย มาฟาร์มของปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า ทีนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ต้องเก็บขึ้นมาก็ได้ craft ใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วก็พอ craft เสร็จปุ๊บก็โยนต่อไป craft เสร็จปุ๊บก็โยนต่อไป ประมาณว่าแบบเปิดวงกว้างอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้แบบว่าไม่ต้องจะได้แบบไม่ต้องโยนหลายๆอันบ่อยๆอ่าก็คือทำอย่างนี้ไปปั๊บพอได้บริเวณกว้างเท่าที่พอใจแล้วครับก็ครับเอ้ยฟาร์มต่อไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆก็แล้วแต่ว่าจะหาอะไรก็ประมาณนี้นะครับสะดวกสบายสำหรับคนที่ชอบออกมาหามาหากินตอนกลางคืนเอ้ยออกมาหาฟาร์มตอนกลางคืนเออเนี่ยครับก็ สว่างใช้ได้เย้ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบลงด้วยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ นี่เราโหอ้าปากเรานะ โอเคครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอเป็นวันที่ดีครับ See you again later until next video เย้